สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง ลูกชายวัย2 ขวบของมหาเศรษฐีถูกลักพาตัวไป โดย 32 ปีต่อมา เขาถูกพบอยู่ในชนบทกำลังขายผักให้กับคนในหมู่บ้าน พ่อแม่บุญธรรมล้างสมองเขาอย่างหนัก ไม่ยอมให้เขาออกไปทำงานข้างนอก ต้องทำการเกษตรอยู่บ้านอย่างเดียว ไม่มีภรรยา ไม่มีลูก ใช้ชีวิตลำบาก พ่อแท้ๆเตรียมบ้านหลังใหญ่และสร้อยทองเส้นโต เพื่อรอต้อนรับเขากลับบ้าน แต่เขากลับไม่ยอมกลับไป หญิงที่กำลังน้ำตาไหลพรากตรงหน้านี้ ชื่ออู่เจิ้งฮุย เป็นชาวมณฑลเสฉวน ประเทศจีน สมัยก่อนเธอและสามี อู่เซียนจื้อทำธุรกิจค้าขายอ้อย ทั้งคู่มีลูกชาย2 คนและลูกสาว1 คน ชีวิตครอบครัวมีความสุขและมั่งคั่ง กิจการเจริญรุ่งเรือง และกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น เพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้น สามีภรรยาคู่นี้จึงมักจะจัดการดูแลลูกๆก่อนออกจากบ้าน แต่ในวันที่ 6 มกราคม ปี 1989 ลูกชายคนเล็กของพวกเขา ชื่ออู่เจียง ซึ่งอายุเพียง2 ขวบ เกิดมีไข้สูง แม่จึงต้องพาเขามาดูแลด้วย ขณะนั้นเป็นช่วงเทศกาล และเพื่อหาเงินเพิ่ม อู่เซียนจื้อจึงออกไปทำงานนอกบ้าน ภรรยาอู่เจิ้งฮุยต้องอุ้มลูกไปด้วย ดูแผงขายอ้อยไปด้วย แม้ว่าจะมีลูกค้าผ่านไปมาไม่ขาดสาย แต่เธอก็ยังสามารถจัดการได้ดี แต่แล้วก็มีผู้หญิงประมาณ 7-8 คนเข้ามาล้อมแผงขายของเธอ พวกเธอเหมือนกับเตรียมการกันมาก่อนแล้ว โดยเข้ามาถามราคาพร้อมกัน ต้องการซื้ออ้อยจำนวนมาก และยังขอให้ปอกเปลือกและหั่นเป็นท่อนๆอีกด้วย อู่เจิ้งฮุยรู้สึกวุ่นวาย และรีบร้อนจึงต้องวางลูกชายไว้ข้างๆ และให้เขากินอ้อยท่อนหนึ่ง อู่เจียงเป็นเด็กดีและเชื่อฟัง จึงนั่งเล่นเองอย่างสนุกสนานอยู่ข้างๆ ตอนแรกคิดว่ามีลูกค้าเข้ามาซื้อของ แต่กลับกลายเป็นแผนการของแก๊งลักเด็ก ภายในไม่ถึง2 นาที ลูกชายวัย2 ขวบก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาผู้เป็นแม่ อู่เจิ้งฮุยตกใจมาก รีบโทรเรียกสามีให้กลับมา พวกเขาแจ้งความและค้นหาทั่วตลาด แต่ก็ไม่พบร่องรอยของอู่เจียง เมื่อค่ำคืนมาถึง ทั้งสองรู้สึกสิ้นหวัง เหมือนฟ้าจะถล่ม อู่เจิ้งฮุยวิตกกังวล ร้องไห้ทุกวัน และโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเธอที่ทำให้ลูกหายไป หลังจากอู่เจียงถูกลักพาตัว ครอบครัวอู่ก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย วันนั้นกลายเป็นฝันร้ายของทั้งครอบครัว พวกเขาถือรูปถ่ายติดตัวไปด้วย ตีพิมพ์ใบปลิวและแจกจ่ายไปทั่วทุกที่ เดินทางไปถามหาจนทั่ว เช่นที่ฉงชิ่งและกุ้ยหยาง หากมีโอกาสหรือเบาะแสใดๆ พวกเขาก็จะตามหาโดยไม่ลังเล 32 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว สามีภรรยาทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง กลายเป็นเศรษฐีชื่อดังในท้องถิ่น ลูกชายและลูกสาวต่างประสบความสำเร็จทางการศึกษา ได้เข้ามหาวิทยาลัยในฝัน และย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์หลังจากจบการศึกษา สามีภรรยาเลือกที่จะอยู่บ้านเกิด แม้ดูเหมือนชีวิตจะสมบูรณ์พูนสุข แต่ในใจยังคงมีความคิดถึง และความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันลืม ต่อลูกชายคนเล็กได้ ภายในใจของพวกเขายังมีบาดแผลที่ไม่เคยหายไป โดยกลัวว่าชีวิตนี้จะหาเขาไม่เจอ หรือเขาจะกลับมาแล้วไม่เจอบ้าน ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต อู่เซียนจื้อและภรรยา รีบนำข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลต่อต้านการค้ามนุษย์ทันที พวกเขาโพสต์ข้อความตามหาลูกนับครั้งไม่ถ้วนในอินเทอร์เน็ต และลงทะเบียนข้อมูลในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ช่วยตามหาคน โดยไม่ปล่อยให้โอกาสใดหลุดลอยไป โชคดีที่ความพยายามไม่สูญเปล่า ในเดือนกันยายนปี 2020 อู่เซียนจื้อได้รับโทรศัพท์จากสำนักงานตำรวจ แจ้งว่ามีชายคนหนึ่ง ชื่อหลิวหยางเหอ ในฐานข้อมูล DNA ของมณฑลเหอเป่ยประเทศจีน มีลักษณะทางพันธุกรรมที่คล้ายกับอู่เจียงมาก หลังจากความพยายามหลายครั้ง ทั้งสองฝ่ายจึงได้ทำการตรวจ DNA หลังจากรอคอยมานานถึง 32 ปี ในที่สุดลูกชายก็ถูกพบ แต่การพบหน้ากลับยากลำบาก เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถพบเจอกันได้ จึงต้องคุยกันผ่านวิดีโอคอลเพื่อทำความรู้จักกันเบื้องต้น อู่เจียงรู้สึกโล่งใจ เมื่อทราบว่าตนเองไม่ได้ถูกทอดทิ้ง แต่ถูกลักพาตัวมา ส่วนอู่เซียนจื้อและภรรยา เมื่อทราบว่าลูกชายไม่ได้เรียนหนังสือ อายุ 30 กว่าแล้ว ยังทำไร่ทำสวนเพื่อหาเลี้ยงชีพ และยังไม่ได้แต่งงาน ก็รู้สึกเศร้าใจมาก อยากจะพาลูกกลับมาอยู่กับพวกเขาทันที แต่กลับถูกอู่เจียงปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ปรากฏว่าพ่อแม่บุญธรรมของเขาเป็นเกษตรกรในมณฑลเหอเป่ย ครอบครัวนี้ไม่มีลูกชาย มีลูกสาวเพียงคนเดียว เพื่อให้มีคนดูแลตอนแก่ พวกเขาจึงซื้อตัวอู่เจียงจากคนอื่นมา และเปลี่ยนชื่อเป็นหลิวหยางเหอ เนื่องจากอายุยังน้อย อู่เจียงจึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับพ่อแม่แท้ๆ ตอนแรกเขาไม่รู้เรื่องการซื้อขายเลย จนกระทั่งอายุ 8 ขวบ ขณะที่เล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน เขาบังเอิญได้ยินว่าตัวเองถูกซื้อมา จึงรีบกลับบ้านไปถามพ่อแม่บุญธรรม แต่ไม่ว่าถามอย่างไร พวกเขาก็ไม่ตอบตรงๆ จนกระทั่งเขาโตขึ้น คำเล่าลือในหมู่บ้านเริ่มแพร่กระจาย พ่อแม่บุญธรรมจึงจำเป็นต้องบอกความจริง ด้วยความยากจนและความกังวล ว่าลูกชายจะไปหาพ่อแม่แท้ๆ พวกเขาจึงให้อู่เจียงเลิกเรียนหนังสือ และทำงานเกษตรที่บ้าน ห้ามไม่ให้เขาไปทำงานข้างนอกเหมือนพี่สาว ห้ามออกจากหมู่บ้าน และต้องอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่บุญธรรมเสมอ ในปี 2019 ด้วยความสงสัยในชาติกำเนิด อู่เจียงจึงไปเก็บตัวอย่างที่สถานีตำรวจท้องถิ่น เพื่อค้นหาพ่อแม่แท้ๆของเขา พ่อแม่บุญธรรมเมื่อรู้เรื่องก็ได้ต่อว่าอู่เจียงว่า พวกเราเลี้ยงดูเธอมาไม่ใช่ง่ายๆ ทำไมไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ ไม่ว่าจะยังไง พวกเราก็เลี้ยงเธอจนโต คนเราต้องรู้จักสำนึกบุญคุณสิ หลังจากถูกล้างสมองและกดดันทางศีลธรรม อู่เจียงจึงยอมทำตาม และไม่อยากจากไปไหน สองสามีภรรยาอู่เซียนจื้อ ก็ได้แต่กล้ำกลืนความเสียใจ นับวันรอคอยไปทีละวัน วันที่ 28 เมษายน ปี 2021 เป็นวันที่นัดพบกัน สามีภรรยาอู่เซียนจื้อ ตกแต่งบ้านอย่างสวยงาม และแขวนป้ายขนาดใหญ่ โดยเชิญวงดนตรีและดอกไม้ไฟมาฉลอง จากวิดีโอ เราจะเห็นว่าในเส้นทางกลับบ้านของอู่เจียง มีป้ายต้อนรับกลับบ้าน และมีชาวบ้านมารอต้อนรับเขาด้วย ข้อความในวิดีโอที่ถ่ายระหว่างทาง ก็ได้แสดงความยินดี และอวยพรให้อู่เจียง เมื่อเขาเดินทางมาถึงต่อหน้าพ่อแม่แท้ๆ โดยมีตำรวจท้องถิ่นและอาสาสมัครตามหาคนมาด้วย บรรยากาศในงานก็ถึงจุดสูงสุด ชาวบ้านที่มามุงดูต่างพากันส่งเสียงเชียร์และปรบมือ ให้กับการพบกันหลังจากห่างหายกันไปถึง 32 ปี งานการพบญาติครั้งนี้ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยความร่วมมือของตำรวจท้องถิ่น และพ่อแม่ของอู่เจียง บรรยากาศในงานทำให้อู่เจียงซาบซึ้ง จนเกือบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ความรู้สึกต่างๆที่ท่วมท้นทำให้ชายหนุ่มวัย 30 กว่าคนนี้ พูดไม่ออก เมื่อพบหน้ากัน น้ำตาของทั้งสามคนได้ไหลพราก พ่อมอบสร้อยทองขนาดใหญ่ นาฬิกาข้อมือทอง และแหวนทองให้กับลูกชาย แม่ทำเกี๊ยวเองกับมือ และป้อนให้ลูกด้วยมือของเธอ จากนั้นพ่อแม่ก็พาเขาไปชมบ้าน และห้องที่จัดไว้เป็นพิเศษ อูเจียงคุกเข่าข้างแม่พร้อมน้ำตา และทานเกี๊ยวที่ไม่เคยได้ทานมาก่อน เมื่อเห็นลูกชายทานอาหารทั้งน้ำตา แม่ของอูเจียงรู้สึกเสียใจและเจ็บปวด ที่ทำให้ลูกต้องทนทุกข์ เธอไม่กล้าคิดเลย ว่าในช่วง 32 ปีที่ผ่านมานั้น ลูกชายจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมามากแค่ไหน อูเจียงเปลี่ยนท่าทีจากในวิดีโอ และบอกว่าเขายินดีที่จะอยู่ในคายเจียงต่อไป แต่ยังต้องดูแลพ่อแม่บุญธรรม ดังนั้นอาจต้องกลับไปเยี่ยมเป็นครั้งคราว คืนนั้นครอบครัวจัดงานเลี้ยงต้อนรับอู่เจียง และกอดกันอย่างแนบแน่น เพื่อถ่ายทอดความคิดถึงที่ไม่สิ้นสุด มีคนบอกว่าอู่เจียงจะประสบความสำเร็จในชีวิตหลังจากนี้ แต่ใครจะรู้ว่านี่ควรจะเป็นชีวิตของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ